หลวงปู่ใหม่ อินทสิริ วัดป่าเขาภูหลวง อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา กิเลสไปที่ไหนจะมีรอยร้าวไปเรื่อยๆ กิเลสมีรอยร้าว คอยเผาคอยจุด คอยยุคอยแย่ ก่อกวนไปเรื่อย ถ้าเรื่องของธรรมมีเหตุมีผลทุกอย่าง เก็บความรู้สึกได้ดีคือผู้มีธรรม ไม่เหมือนผู้มีกิเลส ไม่เก็บ ละความรู้สึกโป้งๆ ออกไปเลย ให้สมใจเจ้าของแล้วพอ นี่คือกิเลส กายเราก็เปื้อนได้ ใจเราก็เปื้อนได้ กายเปื้อน เราล้างออกได้ แต่ใจเปื้อน เราล้างออกยาก ถ้าไม่รู้จักอุบายของการล้างใจหากเราไม่รู้จักละมลทิน ก็จะมีความหนาเหมือนเราไม่อาบน้ำ ร่างกายก็จะยิ่งพอกขี้ไคลมากขึ้น ขี้ไคลในใจนี้ไม่มีผงซักฟอก หรือสบู่ชนิดใดล้างออกได้ ต้องเอาธรรมะมาล้างชำระใจ การทำความดีเพื่อให้คนรัก ที่สำคัญมีสองทาง คือทำความดีภายนอกทำความดีภายใน การทำความดีภายนอก ได้แก่ การทำบุญทำทานรักษาศีล ตั้งใจสู้งานเพื่อครอบครัว ขยันทำงานเพื่อตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ การทำความดีภายในได้แก่ การเจริญสติบารมี การเจริญปัญญาบารมี ให้เด็ดขาดเกรียงไกร เพื่อก้าวขึ้นสู่บารมีธรรมที่สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปนี่คือคุณงามความดีที่ลูกหลานควรทำ เพื่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่ตนเองและครอบครัว และพ่อแม่พี่น้องทั้งในปัจจุบันและในอนาคต วิธีการเดินจงกรม เวลาฝ่าเท้าข้างขวาแต่ลงถึงพื้น ให้บริกรรมว่าพุทธ เวลาฝ่าเท้าข้างซ้ายแต่ลงถึงพื้น ให้บริกรรมว่าโธ เวลาเดินไปถึงหัวทางเดินจงกรม ให้หมุนกลับทางขวา เวลาเดินไปทางเดินจงกรมก็ให้หมุนกลับทางขวาเหมือนกันทำไมถึงต้องหมุนกลับทางขวา เพราะการหมุนกลับทางขวา เป็นวิธีที่เป็นมงคล เพราะเข็มนาฬิกา และเวลา เราไปเวียนเทียน เราจะเดินอ้อมไปทางขวา แม้เส้นพระเกศาของพระพุทธเจ้า ก็ม้วนไปทางขวา จึงน้อมเอานิมิตนี้มาเป็นมงคล หรือเวลาเดินจงกรม จะบริกรรมพุทโธที่ถี่อยู่ในใจ อยู่ตรงบริเวณท่ามกลางอกจุดเดียวก็ได้ และแต่อุปนิสัยจิตใจที่ชอบของแต่ละคน ให้ตำหนิตัวเอง อย่าไปตำหนิคนอื่น ให้ดูตัวเอง อย่าไปเที่ยวดูคนอื่น ตำหนิตัวเองนี่แหละ อย่าไปเที่ยวตำหนิคนอื่น มันบ่งบอกความมืดดำในใจตนเอง เห็นความผิดคนอื่นใหญ่โต ความผิดตนเองเล็กน้อย ใช้ไม่ได้นะ แสดงว่าการปฏิบัติธรรมนั้นยังไม่ก้าวหน้า ถอยลงเหว ถ้ามีคนตำหนิหรือกล่าวโทษให้ร้ายเรา อย่าไปถือโทษโกรธเขานะ ให้แผ่เมตตาให้เขา แล้วก็ขอบคุณเขา ที่เขาอุตส่าห์มีน้ำใจสอดส่องดูแล ถึงได้รู้ลึกตื้นหนาบางเกี่ยวกับเรา แล้วก็น้อมคำที่เขาตำหนิติเตียน กล่าวโทษให้ร้ายเรา มาพิจารณาวิเคราะห์ว่า คำเขาพูดนั้น ถ้าเหมือนคำพูดของเขาก็ควรปรับปรุงตัวเอง ถ้าไม่ใช่ก็เฉยไป ไม่ต้องไปโกรธเกลียดเขานะ ให้แผ่เมตตาให้เขา มีแต่เรื่องดีนะที่เขาเห็นความสำคัญของเรา ถึงได้ตำหนิตีเตียนกล่าวโทษให้ร้าย ไม่มีอะไรเสีย ว่าแต่เรานี้อย่าได้ไปทำตามเขาก็พอ เป็นเรื่องธรรมดาของโลก ที่จะมองเห็นคนอื่น ทำโน่นทำนี่ขัดหูขัดตา แต่ถ้าตัวเองทำแล้วดีเลิศประเสริฐศรี ถึงแม้จะทำในสิ่งที่เขาพูดก็ตาม เขาก็ต้องมีข้อแก้ตัว ว่าทำน้อยกว่าเขา เราทำมากกว่าเขา เรานี่ผิดเต็มๆส่วนเขาไม่ผิด นั่นคือทางโลก ส่วนทางธรรม จะไม่คิดแบบนั้น กลับนำคำนั้นมาพิจารณาไต่ตอง แล้วนำมาปรับปรุงตนเอง เมตตานำสุขมาให้ ปล่อยให้เขาทุกข์ไปกับความคิดของเขา ปล่อยให้เขาทุกข์ไปกับการจับผิดคนอื่น ส่วนเราก็ขอบคุณเขา นำคำของเขา มาปรับปรุงแผ่เมตตาให้เขา ใครล่ะจะได้ประโยชน์ถ้าไม่ใช่เรา หลวงปู่ใหม่ อินทสิริ พออายุได้ประมาณ 10-11 ปี ได้ไปอยู่หนองบัวลำพู ตอนเช้าจะนำควายไปเลี้ยงตามทุ่งนา ท่านชอบนั่งอยู่ตามใต้ร่มไม้ ท่านชอบนั่งหลับตาเป็นวิสัย แต่ไม่ใช่ภาวนา ท่านมักจะเห็นสวรรค์เป็นหอปราสาท และท้าวสักกะเทวราชใส่จงกระเบน เหาะลงมาสอนท่าน สวดมนต์คาถา จนท่านสามารถท่องได้ จนอายุประมาณ 16-17 ปี ก็ยังเห็นพระอินทร์อยู่ ท่านจะมาสอนธรรมะคาถาป้องกันตัว อยู่ยงคงกระพัน เวลาที่พระอินทร์กลับ ท่านจะสั่งว่า เวลามีเรื่องอะไรให้นึกถึงพ่อ ท่านเรียกตนเองว่าพ่อ เดี๋ยวท่านจะลงมาช่วย พระอาจารย์ใหม่ ท่านไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง นอกจากคุณพ่อ คุณพ่อท่านให้เขียนคาถาไปท่อง เพราะเหตุนี้เวลามีคนเจ็บป่วยไข้เล็กๆน้อยๆ จะมาหาพระอาจารย์ใหม่ท่านเป่าให้ พออายุ 18 ย่าง 19 ลุงก็อยากให้บวช เพราะวัดไม่มีพระเณรมาบวช อีกอย่างเห็นสาวๆมาคุยเล่นด้วย แต่พระอาจารย์ใหม่มีจิตใจไม่คิดจะมีลูกเมีย ท่านชอบพูดเล่นกับผู้หญิงสาวๆ ไม่คิดจะแต่งงาน แต่นิสัยจะรังเกียจผู้หญิงมาให้ทางผู้ชาย แต่มีความคิดในใจว่าจะแต่งงานกับผู้หญิงที่มีความรักจริง ซื่อสัตย์ บริสุทธิ์ แต่ถ้าไม่ซื่อสัตย์สุจริต บริสุทธิ์ต่อเรา เราจะไม่ยุ่งเด็ดขาด ผู้หญิงที่จะมาแต่งงานกับพระอาจารย์ ถ้าไม่ได้แต่งงานถูกต้องตามกฎหมาย จะไม่แตะต้องเนื้อต้องตัวผู้หญิงคนนั้น ท่านมีความคิดเช่นนี้ ก็เลยมีความมั่นใจตนเองว่า จะไม่ล่วงเกินผู้หญิงคนใดทั้งสิ้น แต่ลุงไม่เชื่อว่าจะมีความคิดแบบนั้น ลุงขอร้องให้บวช กลัวจะมีเมียก่อน ลุงเคี่ยวเข็นทุกวัน สุดท้ายจึงตกลงใจบวช ตกลงไปเข้านาค ก่อนเข้านาคสัญญากับลุงว่า ถ้าหลานไปบวชออกพรรษาเมื่อไหร่ ก็สึกเมื่อนั้น อย่าห้าม ก็เลยได้เข้านาค1 เดือน บรรพชาเป็นสามเณรใหม่ เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2509 ที่วัดสิริวัฒนา จังหวัดอุดรธานี บวชได้1 เดือน 20 วัน ก็สามารถปฏิบัติจนรู้ธรรม เห็นธรรม สู้เป็นสู้ตาย ไม่หลับไม่นอนหลายวัน ปฏิบัติจริงจัง ปฏิบัติแบบเอาเป็นเอาตาย พอจิตเข้าถึงธรรมแล้ว จิตยึดมั่นอยู่ในคำสอนของพระพุทธเจ้า ท่านปฏิบัติไม่ท้อถอย อดทนต่อสู้ ท่านมีความตั้งใจปฏิบัติอย่างเข้มงวดกวดขันมาโดยตลอด ท่านได้มีโอกาสไปศึกษาธรรมกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายกรรมฐาน ที่เป็นศิษย์องค์สำคัญของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต อาทิเช่น หลวงปู่ศรีอุจโย หลวงปู่อ่อน ญาณสิริ นับตั้งแต่นั้นมา พระอาจารย์ใหม่ อินทสิริ ได้เข้าสู่ร่มกาสาวพักตร์ในบวรพระพุทธศาสนา ท่านก็ได้ดำเนินเจริญตามรอยธรรม ตามรอยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ในการประพฤติปฏิบัติธรรม และรักษาพระธรรมวินัยโดยเคร่งครัด ท่านจึงเป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนอย่างไพศาล สมกับเป็นสาวกของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ปฏิบัติตรง เป็นเนื้อนาบุญอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธศาสนา เป็นสมณะผู้พุ่งสู่พระนิพพาน